อ้าว ข้อติดรอนิดนึงทุกคน ข้อติดรอนิดนึง เฮ้บ่แม่นเพราะว่ามื้อนี้นี่นอนดึกทุกคน ขอบตาอยากจะเป็นหมีแพนด้านิดหน่อย สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทางเมืองไทย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของซองคุณพิมพ์ เป็นแนวได้ทุกคน สภาพอากาศอยู่ที่เมืองไทย อยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้อากาศเป็นแบบใดรายงานคอมเมนต์กัน เข้ามาบอกว่าพิมพ์ก็ได้นะทุกคน ส่วนอากาศอยู่ที่บ้านของว่าพิมพ์ก็บอกเลยว่าฝนปล่อยๆนะทุกคน ฝนตกแบบเบาๆปล่อยๆนะอ่าหรือว่าบ้านบ่พิมพ์เรียกว่าฝนย่อย <laughs> เรียกว่าฝนย่อยฝนย่อยนะทุกคน คอมเมนต์เข้ามาได้นะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเกือบแทบทุกวันกันเลยนะทุกคน น้อยนักน้อยหน้าทุกคนที่บ่พิมพ์จะทำคลิปเกี่ยวกับแบบอ่าจุดที่ว่าเขาเอิ้นว่ายังไงอะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งของประเทศไทยนะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้เห็นแล้วอดใจบ่ได้แท้ๆบ่พิมพ์อยากจะทำอยากจะ reaction นะทุกคน เพราะว่ามันงามมากสวยสุดๆ ที่บ่พิมพ์ได้เห็นอยู่ในคลิปนี้นะทุกคน จะเป็นจุดใดอ่ามุมใดสถานที่ใดจังหวัดใดของประเทศไทย เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกัน ไปทุกคน นี่แหละทุกคนอุ้ยหลายคนเห็นคลิปก็คงจะอ้อยฮู้แล้วว่าพิมพ์นี่คือเกาะศรีราชาอ่าแม่นแล้วนะทุกคนนี่ก็คือเกาะศรีราชาของประเทศไทยที่ว่าสวยงามมากทุกคน เป็นเกาะที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะทุกคนอ่ะเข้าประเด็นเลยทุกคนว่าพิมพ์ข้อถามตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเกาะนี้คือเกิดขึ้นอ่าจากธรรมชาติใช่ไหมทุกคนแบบเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแม่นบ่อ่าหรือว่าเป็นการสร้างอ่าถมทะเลขึ้นมา อันนี้บ่พิมพ์ถามเพราะว่าบ่ฮู้แท้ๆทุกคนอ่ะข้อถามตั้งแต่ต้นคลิปเลยอ่ะทุกคนงามแฮงที่บ่พิมพ์ได้ไปเห็นคลิปมาแล้วนะบ่พิมพ์ได้ไปรวมมาแล้วทุกคนแต่ละมุมนี่โอ้โหน่าไปเที่ยวมากน่าไปเที่ยวสุดๆเพราะว่าการออกแบบการจัดวางทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในเกาะแห่งนี้เกาะศรีราชาแห่งนี้ก็ออกมาโดยได้สวยงามหลายนะทุกคนบรรยากาศดีแฮงนะโอ้โหมีวัดเด้แม่นบ่ทุกคนนี่แม่นวัดแม่นบ่ก็คล้ายๆกับหลังสีขาวนั่นบ่พิมพ์บ่แน่ใจว่ามันเป็นโรงแรมหรือบ่ทุกคน เป็นโรงแรมไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ไปพักไปเซาหรือบ่นะไปพักผ่อนไปนอนเออว่ะทุกคนงามแฮงเดี๋ยวภาพตอนกลางคืนยิ่งสวยสวยมากเลยทุกคนนี้เริ่มแรกเนี่ยสะพานก็เป็นสะพานแบบสีสั้นนะทุกคนเป็นสะพานสีม่วงทำออกมาได้งามหลายโอ้โหบ่ฮู้ว่าสะพานเส้นนี้ให้เอารถยนต์เข้าไปบ่ทุกคนหรือว่าเฉพาะเดินเดินชมความงามของทะเลเออเกาะศรีราชาว้าวทุกคนเหมือนกับอยู่ในนิยายเทพนิยายเหมือนกับอยู่ในแบบอ่าอะไรอะเรื่องเล่า <laughs> นิยายเรื่องเล่าแบบสวยงามเลยทุกคนถ่ายมุมสูง <gasps> สวยมากโอ้โหทุกคน อ่ะเกาะศรีราชาคืออยู่ภาคไหนทุกคนอยู่ในกรุงเทพบ่เกาะศรีราชาแต่ว่าสังเกตว่าบ่ปิ่มได้ไปเห็นคลิปเป็นการจัดงานหยังจักอย่างนี่แหละที่ว่าเกิดขึ้นอยู่เกาะแห่งนี้นะทุกคนก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะพี่น้องชาวไทยส่วนใหญ่ที่ว่าไปเที่ยวอาจจะเป็นงานที่ว่าคล้ายๆกับอ่าส่งแบบคล้ายๆกับอ่างานที่เขาจัดอยู่วัดนั่นนะมีอ่าสิงสาสวรรค์มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะทุกคนอ่ามาแล้วเริ่มเปิดไฟตอนกลางคืนสวยมากทุกคนไฟนี่ด้านในทุกคนว้าวอันนี้อาจจะเป็นภาพสามมิติสี่มิติใช่ไหมทุกคนเขาจำลองขึ้นมานี่บรรยากาศนะทุกคนก็ตกแต่งคล้ายๆกับงานวัดอ่าที่ว่าให้เดินชมแล้วก็มีไฟสีประดับด้านข้างทางนะทุกคนอันนี้ก็เป็นเรือที่ว่าล่องมาโอ้สวยมากสวยมากทุกคนตอนกลางคืนก็ไฟแสงสีจัดเต็มกันเลยนะถ้าว่ามีงานแบบนี้ขึ้นมานี่สะพานอ๋อสะพานนี้มีสองสะพานนะทุกคนใช่ไหมนี่เหี่ยงข้างกันสะพานตัวสีม่วงก็เป็นสะพานที่เขาให้ให้เดินมันบอกทุกคนเดินชมแล้วก็สะพานที่อีกตรงจุดหนึ่งก็จะเป็นอ่ารถวิ่งเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เขาจัดงานก็เป็นการค่ายข้องกลางเต็นท์อยู่สองข้างทางเออบรรยากาศดีแฮงพี่น้องนี่น่าไปชมมากทุกคนไปชิวนั่งจิบน้ำกิ๊กโหยเฮ้เป๊ปซี่นะทุกคนนี่ลองขับรถเข้ามามันก็จะได้เป็นแบบอารมณ์อีกตึมแบบหนึ่งนะคนเหมือนกับอยู่สวนสวนสาธารณะอ่ามีต้นไม้มีบอนพักบอนนั่งชิวนั่งเล่นพักผ่อนเอาเสื้อเอาซาดไปปูได้แม่นบอกทุกคน <laughs> ในบรรยากาศทุกคนพอมีงานก็คนเยอะมากนะเขาจะจัดคล้ายๆกับธีมแบบงานวัดนะทุกคนนี่นั่งซิวโอ้ยมีโต๊ะตั้งแคมปิ้งให้นั่งนะทุกคนอ่าโต๊ะตั้งยางอ๋ออาหารเยอะแยะกันเลยอันนี้เขาจัดจัดประจำใช่ไหมทุกคนเป็นช่วงได้ของของอ่าเดือนได้ของแต่ละปีทุกคนงานที่ว่าแบบแบบนี้นี่นะบ่ฮู้ว่าช่วงปีใหม่ช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้มีการจัดแบบนี้บ่ทุกคนอยู่ที่เกาะศรีราชาแห่งนี้สวยมากทุกคนโอ้ยไฟแสงสีนี้เหมือนคือบ่พิมพ์วอลเลยนะทุกคนตอนกลางคืนก็จะเหมือนกับเทพนิยายเรื่องละครเทพนิยายสวยมากทุกคน เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าอยู่ไกลหรือว่าอยู่อ่าบ้านอยู่ติดกับเกาะแห่งนี้ก็คอมเมนต์บอกพิมพ์ก็ได้ทุกอ่านี่แหละทุกคนอีกตึมอย่างหนึงนะเป็นเป็นเมืองใหญ่มากนะทุกคนติดทะเลเกาะศรีราชาว้าวตัวเมืองก็ถือว่าสวยมากนะทุกคนตึกสูงๆเยอะเลยแล้วก็สังเกตว่ามีอ่าอะไรภูเขานะมีภูเขามีป่าไม้สีเขียวเยอะมากโอ้โห สวยมากทุกคน บรรยากาศดีแฮง นี่ก็น่าจะเป็นภาพแบบอ่าคอยค่ำแบบลงแลงอ่าครับภาพตอนยามแลงใช่ไหม ดูบรรยากาศแล้วเหมือนกับภาพตอนยามแลงนะทุกคนยามเย็น โอ้ยสวยมากทุกคนอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเป็นมือที่ว่าปกติบ่ทุกคนที่ว่าเขาเปิดให้เข้าไปชมลิลาลาน่าจะเป็นมือจัดงาน เพราะมือจัดงานก็เป็นตอนกลางคืนที่พอพิมพ์มาเมื่อกี้นี้ทุกคนทะเลโอ้โห ทะเลกว้างมากนะทุกคนสุดลูกหูลูกตากันเลย มีกิจกรรมให้ขี่ให้อ่าขี่ร่ม ใช่ไหมหรือว่าพารามอเตอร์ โอ้โหงามแฮง อ่ะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าพิมพ์ว่าเกาะนี้แบบมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือบ่หรือว่า เป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ อันนี้ว่าพิมพ์บ่ฮู้แท้ๆนะคน หลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ไปหาข้อมูลทำไมไม่ไป search อยู่ใน Google เออมีมีมีอยู่ใน Google มีหาใดแต่ว่าพิมพ์บ่หา <laughs> เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของว่าพิมพ์ก็คือต้องถามทุกคน นะแลกเปลี่ยนกันทุกคนอืมว่าพิมพ์หาคลิปสวยๆมาให้เบิ่ง ทุกคนก็ต้องหาข้อมูลให้ว่าพิมพ์จักเล็กจักหน่อย <laughs> นี่ทุกคนพอมีกิจกรรมหรือว่ามีงานเนี่ยขึ้นมาจากอย่างก็เขาจะเห็น ได้ออกมาดีมากสวยมากนะทุกคน อาหารด้วยว่า เขากางเต็นท์ตั้งแต่จุดอ่าเริ่มต้นมาถึงงานเลยนะทุกคนอู้นี่อีกตึมมาหนึ่งทุกคนก็คือสะพานแดง สะพานสีแดงอันนี้ก็เข้าบอกในคลิปว่าอยู่ในเกาะ อ่าศรีราชา แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไกลจาก จุดเมื่อกี้หรือบ่ทุกคนอันนี้ก็ปิดท้ายเพราะว่าบ่พิมพ์ไปเห็นแล้วก็สะดุดตา เป็นสะพานสีแดงที่ว่าสวยงามหลายนะยื่นออกมาทะเล อ่า น่าจะเป็นจุดเดียวกันนะทุกคนหรือว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ พอเบิ่งจากอ่าภูมิทัศน์อ่าด้านข้างที่ว่าเป็นตึกมีภูเขาก็ซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับ จุดเดียวของเกาะศรีราชานะทุกคนอุ้ยความงามของประเทศไทยว้าเห็นแล้วก็อยากไปนะทุกคนสักครั้งในชีวิตต้องไปเถอะวะ อืมมีหลายคนก็อยากบอกบอกว่าพิมพ์ว่าอ้าบ่พิมพ์ เมื่อไหร่จะมาเที่ยวเมืองไทยอ่ะ อยากไปทุกคนช่วงนี้ก็มีภาระหลายนะ เร่งห้าตัง สร้างบ้านยังบ่เสร็จทุกคน ถ้าว่าพิมพ์สร้างบ้านเสร็จแล้วก็จะไปแน่นอนนะไปเที่ยวเมืองไทยแน่นอน อ่าประมาณนั้นแหละทุกคนคอมเมนต์กันมาก็แล้วกันกับสิ่งที่พิมพ์ถามไปแล้วก็ฝากไว้นะทุกคนคอมเมนต์มาเยอะๆช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ได้เด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าหักษาสุขภาพกันเด้ ขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆทุกคน